ดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันที่ สี่สิบสี่ ของการสวดมนต์นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านาย Jirapong Louchai ขอถวาย เสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุอัตถคัจฉันตุเทวตาสัทธมามุนิราชสสุนันตุสัทธโมคทังสเคกาเมจลูเปคิริสิกขตรตเตจันตาริเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตลุวระ คะคาเมเคเคหาวตุมหิเคเตภูมิมาจยันตุเทวาชลตละวิสเมยะขาคันทพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวราชนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโรยมทันตาธรรมสวนกาโรยมทันตาธรรมสวนกาโรวยมทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆาภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวราเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวราเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวราเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัสสาเทอรมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคาริอานาปุริสาปุปาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิจาภูกตานิสมาคาตานิภุมานิวายานิวาอันตลิเขสเพวภูตาสุมานาภวันตุตะโถปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสพเพเมตังกะโลธามนุสียาปชายะทิวาจารัตโตจาหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตายะกินจิวิตตังอิถาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตะปณิตังทะยะทัคคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญะมะโหสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปตถาจันตลิเอตานิยุคานิโหติเต ทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัปปลานิอิทัมปิสังเกรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเย สุปยุตตามนัสสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสะอัมหิเตปันติปตาอมตัง วิคังหารัตถามุนานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเค รัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทักขิโลปัทวิงสิโตสียาจตุมทิวาเตปิอสัมปะกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวาทามิโยอริยสัจจานิทเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิ วิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติ อุสัพพมัตตานะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวัสสทัสนา นะสัมปทายะตยัสสุธัมมาสหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิ ยะทันติกินจิตถูหะปะเยหิ จะวิปปมุตโตสะ จาพิฐานานิอภัพโภกตุงอิทัมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกเยนะวาจายุทธะเจตสาวาอภัพโภโสตัสสะปฏิชาทายะอภัพพตาทินทปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัติโหตุ ยนะปะคุมเพยถาภุสิตักเคคิมหามนะเสปถามัสมิงคิมเหปตุพมังธัมมวลาอเทสยินิพพานะคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนาปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวรหะโรอนุตตโรธัมมวลังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนาปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรนังพระวังนัตถิสัพพวังวิรัตตจิตตายะติเกภ วัสมิง เตขีนาปิชาวิ นุหิฉันทานัทันติทีลายะถาธรรมยัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทัพพุตานิสมาคาตานิภุมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสาภูจิตังพุทธังนัมสสามะสุวัติโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคาตานิภุมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสาภูจิตังธัมมังนัมสสามะสุวัติโหตุยานิทัพพุตานิสมาคาตานิภุมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสาภูชีตังสังฆังนัมสสามะสุวัติโหตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริตสัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสัตตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุตโตจัตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสิสุขีทิคายุโกภวะอภิวานาสีลิสนิจังวุปชายโนจัตตาโรธัมมาวัตติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตยปิเลสุเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสัพ หัสเสนะตันตระโขภควาภิกขุอมันเตสีสัพ พังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพาอาทิตตังจักขุวิภิกขเวอาทิตตังรูปาทิตตาจักขุวิญญาณาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมัสสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะทินาโทสักกินาโมหกินาทิตังชาติยาชนะมานะเนนะโสกีหิปินิเตเวหิทุเกหิธรรมเสหิอุปยาเสหิทิตันติวาตามิโสตาทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณาทิตังโสตสัมผัสโสทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขังวาสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคินาโทสักกินาโมหกินาทิตังชาติยาชนะมานะเนนะโสเกหิปริเตเวหิทุเกหิธรรมเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิขณาทิตังคันธาทิตาคณะวิญญาณาทิตังคณะสัมผัสโสทิโตยัมปิทังคณะสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมัสสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชนะมานะเนนะโสเกหิปินิเทเวหิทุเกหิธรรมเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิ ชิวหาทิตตาละหาทิตตาชิวหาวิญญาณาทิตตังชิวหาสัมปัสโสทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมปัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมัสสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาทิตังชาติยาชนะมานะเนนะโสเกหิปินิเตเวหิทุเกหิธรรมเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธามิกายโยทิตโตโสภาทิตตังกายวิญญาณาทิตตังกายสัมผัสโสทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมัสสุขังวาตัมปิทิตัง เกนะทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาทิตังชาติยาชลมาละเนนะโสกีหิปิริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทามิมโนทิตโตธัมมาทิตตามโนวิญญาณาทิตตังมโนสัมผัสโสทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาทิตังชาติยาชลมะละเนนะโสกีหิปิริเตเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกจักขุสมิงปีนิปินทติรูเปสุปีนิปินทติจักขุวิญญาเนปีนิปินทติจักขุสัมผัสเสปีนิปินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิปินทติ โสตสมิงปีนิปินทติสัทเทสุปีนิปินทติโสตวิญญาเนปีนิปินทติโสตสัมผัสเสปีนิปินทติยัมปิตังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิปินทติ คันธสมิงปีนิปินทติคันเทสุปีนิปินทติฆานวิญญาเนปีนิปินทติฆานสัมผัสเสปีนิปินทติยัมปิทังฆานสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิปินทติ ชีวหายปีนิปินทติรเสสุปีนิปินทติชีวหาวิญญาเนปีนิปินทติชีวหาสัมผัสเสปีนิปินทติยัมปิทังชีวหาสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิปินทติกายสมิงปีนิปินทติโสตเปสุปีนิปินทติกายวิญญาเนปีนิปินทติกายสัมผัสเสปีนิปินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิปินทติมนัสมิงปีนิปินทติธัมเมสุปีนิปินทติมโนวิญญาเนปีนิปินทติมโนสัมผัสเสปีนิปินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิปินทตินิปินทังวิรัชติวิโลภาวิมุตตติวิมุตตสมิงวิมุตตามีติญาณังโหติขีนาชาติวิทิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนามวรังอัตตตายาติปชานาติติอินทมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควันโตภาสิตาอภินันทุงอินมันมินจะปนะ เวยกาลนัสมิงกัญญาวเนตัสสะภิกขุภสหหัสสะอนุปทายะอัสสะเวหิจินตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสามอาตันตลักขณสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนภิกขาทเยตระโขภควาปัญจวัค คิเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภาวิสานะยิทังรูปังภารยะสังวัตเตยะละเพตัจจรูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาโหสิติยัสมาจโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังภารยะสังวัตตินะจะละพัตติ เอวัมเมรูปังเอ โหตุเอวัมเมรูปังมาโหสิติเวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเว อัตตาภาวิสสานะยิทังเวทนาภาตยะสังวัตเตยะละเพสัจเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาโหสินติยัสมาจโกภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาภาตยะสังวัตตินะจารปติเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาโหสินติสัญญานัตตาสัญญาตหิทังภิกขเวอัตตาภาวิสสานะยิทังสัญญาภาตยะสังวัตเตยะละเพสัจสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสินติยัสมาจโกภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาภาตยะสังวัตตินะจารปติสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสินติสังขารานัตตาสังขาราตหิทังภิกขเวอัตตาภาวิสสะ สังสุนะยิทังสังขาราภาตยะสังวัตเตยุงสัพเพตัส จะสังขาเรสุเอวัมเมสังขาราโหตุเอวัมเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจโกภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราภาตยะสังวัตตินะจารปติสังขาเรสุเอวัมเมสังขาราโหตุเอวัมเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภาวิสังสุนะยิทังวิญญาณาภาตยะสังวัตเตยะละเพสัจวิญญาเนเอวัมเมวิญญาณังโหตุเอวัมเมวิญญาณังมาโหสินติยัสมาจโกภิกขเววิญญาณนัตตาตัสมาวิญญาณาภาตยะสังวัตตินะจารปติวิญญาเนเอวัมเมวิญญาณังโหตุเอวัมเมวิญญาณังมาโหสินติตังกิมัญญตาภิกขเวรูปานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถัมมังกลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติ โนเหตังพันเตตังกิมัญญตาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถัมมังกลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิมัญญตาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิมัญญตาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิมัญญตา ภิกขเววิญญาณังนิจจาวานิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปาอตีตานะหัตตุปตุปนังอัจตาวาพังทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันตุเลสันติเกวาสัมมังรูปังเอตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภปังยากาติเวทนาอตีตาปัจจุปันนาอัจตาวาพาหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันตุเลสันติเกวาสัพพะเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภปังยากาติสัญญาตินะปัจจุปันนาอัจตาวาพาหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันตุเลสันติเกวาสัพพะสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอันตาติโน เอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัพพปังเยเกจิสังขาราตีนะขปัจจุปันนาชตาวาพาหิตาวาโออาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาวายันตุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอันตติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัพพปังยังกินจิวิญญาณาตีนะขปัจจุปันนังอาชตาวาพาหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายันตุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอันตติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัพพปัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิปินทติเวทนายาปีนิปินทติสัญญายาปีนิปินทติสังขาเรสุปีนิปินทติวิญญาณสมิงปีนิปินทตินิปินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตามีติญาณังโหติขีนาชาติวุฒิตังพมหจริยังกตังการณียังนาปราอัตตายติปชานาติติอินทวโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมันมินจะปนะเวยยะการะสมิง ปัญญามเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายะอสาเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ